การมีกลุ่มศาสนาที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลต่อชีวิตประจำวันของครูยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ไม่ไม่เกิดผลอะไรนะคะ เพราะว่าที่ชุมชนนี้มีสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ มีศาสนาอิสลาม มีคริสเตียน มีพุทธนะคะ แล้วก็มีซิกอยู่แถวแถวย่านตรงนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีการพูดคุยกันร่วมกิจกรรมกันและ มีความร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะ เป็นอย่างดีค่ะ
ไม่มีเลยเพราะว่า เพราะว่าเวลาวัดวัดพุทธมีงานเขาก็มีเชิญเราไป วัดเรามีงานเราก็เชิญเขามาเวลางานใหญ่ๆนะ วัดคริสเตียนก็เชิญเราไป ที่สุเหร่าข้างหลังนี่ก็เชิญเราไป สุเหร่าเพียงแต่ว่าไม่ให้สุภาพสตรีไปแค่นั้นผู้ผู้ชายไปได้ คือมันที่นี่มันอยู่เหมือนพี่น้องกันหมดเลย
ถามว่าส่งผลในการดำเนินชีวิตไหมก็ก็ไม่ได้ส่งผล ในแง่ลบในการดำเนินชีวิตนะเออมันก็ความแตกต่างก็เป็นความสวยงามความหลากหลายเนาะแล้วก็อยู่กันเป็นชุมชนแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันในการอยู่ร่วมกัน
ไม่ไม่ได้มีความบกพร่องหรือว่ามีปัญหาหรือข้อพิพาทอะไร ทุกอย่างต่อการดำเนินชีวิตของของพระสงฆ์ที่ประพฤติวัดปฏิบัติอยู่วัดเกตการามนะ เพราะว่าวัดเกตเนี่ยถือว่าเป็น ย่านศรีศาสนา โดยรวมแล้วญาติโยมที่อยู่บริเวณรอบๆวัดเกตเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ แล้วด้วยความนับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน โดยมีวัดเกตก็คือศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วที่เหลือ ก็ ต่างคนต่างประพฤติปฏิบัติตามหลักศาสนาของแต่ละบุคคลไป
อะไรคือวิธีที่สร้างประสิทธิภาพที่สุดในการสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ แล้วก็ความเคารพระหว่างผู้คนที่มีความเชื่อแตกต่างกันในบริเวณนี้คะ
ที่สำคัญเลยก็คือจะต้องมีการยอมรับนะคะ และให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ด้วยเหตุนี้ในสังคมเราเนี่ยมีหลายศาสนา และอิสลามก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีการพูดคุยให้ความเข้าใจในเรื่องศาสนานะคะ ด้วยการที่เราจะไม่ไม่มีอคติต่อกันนะคะ ให้เกียรติกันมากขึ้น แล้วก็รักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถึงแม้ว่าจะอยู่ในศาสนาใดก็ตามค่ะ
เป็นมิตรก็ก็หนึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติหมดเนาะ เอออันนั้นก็ฝรั่ง อันนี้ก็อิสลามอินเดียนี่ก็อินเดีย พอมาไทยปุ๊บมันก็รวมตัวกันได้เราก็ยึด แต่ยึดพุทธเป็นหัวหน้า มีอะไรเราก็ปรึกษาตรงนั้น หนึ่งสองเป็นพ่อค้าค้าขายด้วยกัน เพราะอินเดียนี่มันอยู่เออเดี๋ยว อินเดียอยู่ใต้อำนาจอังกฤษใช่ไหม ตอนแล้วตอนอินเดียมาเนี่ยถือพาสปอร์ตพ่อปู่ย่าผมถือพาสปอร์ตอังกฤษนะตอนมา
ประเทศของเราเนี่ยได้รับการประกาศว่าทุกศาสนาเป็นศาสนาที่แบบแบบทุกคนแบบให้อิสระกับทุกคนได้ใช่ไหม มันก็เป็นสะพานอย่างหนึ่งประเทศไทยไทยแปลว่าอิสระเนาะเออเป็นข้อดีมากเลยแล้วพี่รู้สึกขอบคุณพระเจ้าตรงนั้นเราเลยอยู่ร่วมกันได้ ส่วนสะพานเชื่อมในระดับบุคคลเนี่ยพี่คิดว่าเป็นความรักความให้เกียรติความรักที่เราจะแสดงออกมันเป็นสะพานเชื่อมเราในการอยู่ร่วมกับคนอื่นมันเป็นตัวตัดสินนะว่าการกระทำที่เรากระทำอะไรต่อคนอื่นเนี่ยเราทำ ด้วยแค่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเราหรือ เราทำเพราะเรารักคนอื่นหรือว่าเรารักตัวเองแบบไหนเราใช้ความรักแบบไหนแบบนั้นอะเออความรักก็เป็นสะพานเชื่อมค่ะ
ถ้าคำถามข้อนี้ถ้าพระอาจารย์ตอบในฐานะพระสงฆ์อีกเหมือนเคยเนาะ โดยรวมแล้วก็ถือว่า หลักศาสนาแต่ทุกศาสนาสอนให้ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีตามหลักศาสนาของแต่ละศาสนาแต่ศาสนาพุทธก็ ถ้าในข้อนี้ก็เราไม่ต้องไปมองไกลคือพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็มีเมตตา มุทิตาอุเบกขา ก็ถือว่าเป็น หลักธรรมะ ของพรหมวิหารสี่ที่ ที่เราคอยใช้หรือว่าปฏิสัมพันธ์ต่อทุกศาสนาแม้แต่ญาติโยม ก็ใช้หลัก ธรรมสี่ข้อ ก็คือพรหมวิหารสี่นี้
ในชุมชนแห่งนี้เคยมีปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันระหว่างผู้นับถือศาสนาต่างๆ แล้วมีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
มีวิธีการจัดการอาจจะมีบ้างนะคะปัญหานะคะในการเกิดที่ว่าไม่เข้าใจในบริบทหรือในการนับถือที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็จะต้องมีการช่วยด้วยการอาจจะมีคนกลางในการไกล่เกลี่ยนะคะหรือว่าเรามาร่วมพูดคุยกันนะคะด้วยกับความเป็นมิตรนะค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะ เปิดใจเป็นกว้างให้มากขึ้นนะคะ
ก็ข้อคิดในศาสนาซิกก็หนึ่งห้ามทำร้ายคนอื่น เหมือนในทางพุทธบอกศีลห้าให้ทำทานทุกปีสิบเปอร์เซ็นต์อย่างน้อย ทำทานนี่เรื่องใหญ่เลยและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ดูชาวซิกจะไม่ค่อยมีทำไม่ค่อยมีใครนะไม่ทำเรียกอะไรใครนะ ไม่เป็นอาชญากรนะ
ที่สัมผัสมาเองก็ก็ไม่ค่อยมีในระดับจังหวัดเพราะว่าเราถูกประกาศให้ได้รับเสรีภาพในการนับถือศาสนามานานแล้วเราต้องเข้าใจกันได้ว่ามันเป็นความหลากหลายแล้วเราต้องเคารพซึ่งกันและกันแบบนั้นแต่ถ้าในแบบส่วนบุคคลน่ะเออแบบในเรื่องพฤติกรรมหรือการกระทำบางอย่างที่มันอาจจะแตกต่างกันเออมันก็อาจจะสร้างความขัดแย้งได้เป็นปกติ
ถามว่าเท่าที่พระอาจารย์เป็นพระสงฆ์จำวัดอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีเนาะ ปัญหาหรือข้อพิพาท ในหัวข้อเนี้ย จะไม่มีปัญหาอะไรมากเลยครับคุณโยมคือ มันสังคมของพุทธเราเนี่ย โดยพื้นฐานนะ ก็เป็นคนที่ใจดีมีเมตตาอยู่แล้ว แล้วเป็น คนที่มีน้ำใจเป็นทุนอยู่แล้วโดยความนับถือศาสนาพุทธศาสนาพุทธสอนให้คนทุกคน หรือว่าญาติโยมหรือคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยมีก็พรหมวิหารสี่ข้อที่พระอาจารย์อธิบายถึงหัวข้อข้อแรกเหมือนกันนะ ถ้าทุกแล้วก็ปัญหาระหว่างศาสนาจะไม่มีอย่างอย่างซิกเนี่ย อ่าอยู่อยู่หลังวัดเนี่ย อ่าก็คือเขาจะมีศาสนสถานของเขาเนี่ย อันนี้ก็คือทุก กิจกรรมงานบุญงานกุศลของซิกเอยของพุทธเอยเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือกัน และอย่างคริสตจักรที่ที่ที่อยู่ทางฝั่งทางที่ใต้เนี่ยคริสตจักรก็ให้ความร่วมมือ กับศาสนาเราโดย ปกติ แม้แต่ ชุมชนอิสลาม ก็เหมือนกัน ก็ต่างคนต่างให้ความร่วมมือ คอยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอย่างกรณีถ้าสมมติมี ปัญหาหรือว่ามีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยก็จะช่วยช่วยให้ความร่วมมืออย่างสุดยืมของอ่าพวกเต็นท์โต๊ะเก้าอี้ อ่าที่จอดรถตลอดจนถึงอ่าบริเวณอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยทั้งวัดพอช่วยเหลือในส่วนไหนที่ไม่ผิดหลักศาสนาของแต่ละศาสนาเนี่ยเราจะให้ความร่วมมือกัน ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ โดยโดยอาศัยวัดเกตเป็นศูนย์กลาง โดยรวมแล้ว จ้ะ
ค่ะ แล้วในช่วงเหตุการณ์สำคัญสำคัญแบบเช่นน้ำท่วมศาสนาต่างๆได้ช่วยเหลือหรือร่วมมือกันยังไงบ้างคะ
อ๋อช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะศาสนาอิสลามเราก็ไปช่วยเหลือนะคะ ในในในเชียงใหม่ในโซนอื่นๆนะคะส่วนศาสนาพุทธก็จะเข้ามาช่วยเหลืออิสลามนะคะเพราะตรงนี้เนี่ยอิสลามเยอะมากแล้วก็เขามีการ Connection การติดต่อสัมพันธ์กันด้วยกับว่าเออย่านนี้เป็นมุสลิมเยอะแล้วก็ ศาสนาพุทธคนไหนสะดวกมาทหารหรือรัฐรัฐบาลก็จะส่งองค์กรต่างๆมาช่วยเรานะคะส่วนอิสลามเองถ้าไม่ได้อยู่ในชุมชนตรงนี้ที่น้ำท่วมก็อยู่ชุมชนตรงอื่นก็จะส่งไปช่วย ในชุมชนว่านย่านอื่นนะคะก็มีการร่วมมือผสมผสานกัน เกื้อกูลกันนะคะแล้วก็มีน้ำใจแล้วก็มี เขาเรียกอะไรเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นค่ะ
ท่วมทุกปีก็มีการเทศบาลดูแลนิดหน่อยพวกเราน่าจะช่วยเหลือกัน ช่วงน้ำท่วมก็แจกช่วงวันวันเกิดองค์ศาสดาวันประสูติการเราก็ทำทุกหน้าหนาวเราก็ไปแจกผ้าห่มบนดอย หน้าหรือทางโรงเรียนมีมีจดหมายมา โรงเรียนบนดอยบางทีต้องการยาสีฟันต้องการอะไรเขาเขียนมาเราเครื่องกีฬาฟุตบอลฟุตบอลเราก็ไปไปทำทุกปี การให้การให้ไม่ห้ามขอทานไม่มีขอทานสักคนในโลกนี้
อ่าจริงบทนี้ก็โดนกระหน่ำ summer sale เหมือนกันนะ <laughs> ที่บทหนึ่งจริงๆที่เลยีนาก็โดนเยอะเนาะอืม บทหนึ่งก็ติดริมน้ำแล้วก็โคลนก็เต็มเลยนะแต่ว่าเราเห็นการช่วยเหลือของเทศบาลหรือคือมันไม่เกี่ยวเลยศาสนาเนี่ยถามว่า ไม่ไม่ไม่ ศาสนาไม่เป็นอุปสรรค ในประเทศของเราในการที่จะแบบช่วยเหลือกันและกันนะอืมมันไม่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้โบสถ์คริสต์เลยจะไม่มาช่วยอะไรเงี้ย ก็ไม่มีนะก็เห็นว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใน น้ำท่วมที่ผ่านมา ทุกศาสนา ก็ให้ความร่วมมือเหมือนเหมือนกันอย่างพระอาจารย์คุยตั้งหัวข้อเมื่อกี้ ก็โดยการ ทำอาหารทำกับข้าวก็คอยแจกกันไปก็ให้ทานก็ก็คือส่งเคราะห์กันน้ำดงน้ำดื่มข้าวของที่อยู่อาศัยหรือที่พักอย่างเงี้ย ก็ขาดของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิตในช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยก็ทางวัดกับทุกศาสนาก็ให้ความร่วมมือกันนะ แม้แต่การทำประชาวิจารณ์หรือเวลามีปัญหาหรือมีภัยพิบัติเหมือนน้ำท่วมพอน้ำท่วมหลังน้ำท่วมเสร็จเนี่ยก็จะมีการประชุมก็จะใช้อาสารอาคารสถานที่วัดเกตเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะอยากฝากอะไรเกี่ยวกับศาสนาไหมคะ
อยากฝากศาสนาถ้าอยากให้มองในของมุมมองของอิสลามนะคะอิสลามเป็นศาสนาที่เรา มีความมีความสงบสุขอยู่ในตัวนะคะคำว่ามุสลิมนี่คือหมายถึงผู้ที่น้อมตามนะคะ ผู้ที่น้อมตามก็คือน้อมตามในการที่มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวนะคะแล้วก็เราก็อยู่อย่างสงบสุขนะคะในทุกศาสนานี้ก็จะบอกถึงว่าอยากให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดีนะคะอิสลามก็เช่นกันแต่แค่บริบทของเราอาจจะไม่เหมือนกันด้วยการนับถือที่ต่างกันแต่ในมุมกว้างทั้งหมดอิสลามเป็นศาสนาที่อยากจะให้คนเป็นคนดีนะคะ ออกห่างจากความไม่ดีทั้งหลายค่ะเพราะงั้นอยากให้เราเปิดกว้างในศาสนาอิสลามไม่ไม่มีอคติต่อกันนะคะและก็มองกันด้วยกับการเห็นอกเห็นใจกันนะคะรักในการเป็นเพื่อนมนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างดีค่ะ
ความดีหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย มันทำโดยเพราะว่ารัก เพราะว่าเรารัก เพราะว่าเราได้รับความรักก่อน จากพระเจ้าที่แบบยอมตายเพื่อเราอย่างเงี้ยเออแล้วตัวพี่เองก็คิดว่าเอ้ย มีคนคนหนึ่งที่ยอมตายเพื่อเราและรักเราขนาดนี้เราจะยังไปมีชีวิตเหมือนเดิมอีกหรออย่างเงี้ยพี่ก็เลยมันก็เลยเริ่มเริ่มเข้าใจมุมมองในการใช้ชีวิตใหม่ๆแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้จักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นก็ยิ่งพบว่าเออตัวเราเป็นที่รักของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าแสนดีแล้วก็รักทุกคน
พระอาจารย์จะฝากให้พวกเธอเนี่ย ก็ลึกพยายาม ประพฤติปฏิบัติ ทำตัวตามหน้าที่ของแต่ละศาสนา หน้าที่ของเราคือเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนเนี่ยเราก็ต้อง ศึกษาเราเรียน เอาความรู้ความสามารถมาพัฒนาชุมชนตลอดถึงสังคมประเทศชาติ แล้วที่สุดก็จะฝาก หลักศาสนาของแต่ละศาสนาประพฤติตนให้เป็นเด็กดีกตัญญูต่อพ่อแม่ มีเวลาก็ ช่วยเหลือสังคมเช่นจิตอาสาเป็นหลัก โดยโดยรวมก็จะเห็นว่า ทุกศาสนาเนี่ยมีแนวทางที่ ชี้นำหรือว่าแนะนำให้พวกเธอเนี่ยประพฤติทางในทางที่ดี ในทางที่ไม่เสื่อมเสียต่อหลักศาสนาแต่ละศาสนาต่อสังคมประเทศชาติเพื่อไม่ให้เกิดผิดพลาดหรือมีปัญหากับกฎหมายบ้านเมืองด้วย ถ้าศาสนาพุทธเองเนี่ยเป็นศาสนาที่เปิดกว้างอยู่แล้วทุกทุกศาสนายินดีให้ความร่วมมือเพราะพุทธนี่ก็ก็มีหลักธรรมที่ มีน้ำใจเผื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อทุกศาสนาอยู่เป็นทุนอยู่แล้วถ้าคนนับถือศาสนาพุทธเนี่ยจะอย่าสังเกตว่าเป็นคนที่ ใจดี แต่ว่าไม่ใช่ว่าศาสนาอื่นไม่ใช่เป็นคนว่ามันใจดีนะแต่โดยพื้นฐานของหลักธรรมคำสั่งสอนการประพฤติเนี่ยก็อย่างอย่างพระอาจารย์เป็นพระสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นเป็นแบบอย่าง ให้กับญาติโยมที่คอยนับถือศาสนาพุทธ อย่างซิกก็จะมี พวก หมายถึงเจ้าหน้าที่หรือคนที่เป็นหัวหน้าคอย แนะนำหลักธรรมสั่งสอนของศาสนาซิก คริสต์ก็เหมือนกันก็มีคัมภีร์ ต่างๆตลอดจนถึง หลัก คำสั่งสอนของพระเยซูเนาะพระคริสตจักรเนี่ยก็ก็จะมีมีมีหลักการประพฤติปฏิบัติที่ที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วแต่อิสลามแล้วก็ก็ก็ไม่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่เน้นในเรื่องวินัยกับ ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อแผ่ศาสนาในการอยู่ร่วมกันของทุกศาสนา ก็ขอฝากให้พวกเธอนักศึกษาหรือนิสิตนักศึกษาทุกคนเนี่ยพยายาม รู้จักหน้าที่ เป็นหลักเรา ว่าเราอะ ดำรงชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าอนาคตไปข้างหน้าเนี่ยเราเราจะต้องมีศาสนาเป็นทุนซึ่งศาสนาไม่ใช่ศาสนาพุทธอย่างเดียวอย่างพระอาจารย์ว่าไม่ใช่ศาสนาซิกอย่างเดียวแต่ ขอให้ลูกเธอเป็นคนดีแล้วตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็นำเอาความรู้ความสามารถทุกอย่างไปใช้กับสังคมประเทศชาติแล้วก็ตลอดถึงศาสนา มีเวลาก็ มีเวลาก็ไปประพฤติปฏิบัติของหลักแต่ละศาสนาเหมือนเหมือน ตามวาระโอกาสดีกว่าสำหรับพวกเธอเนาะพระอาจารย์ขอขอฝากแค่นี้นะ
ห้ามให้ทำให้คนอื่นเจ็บใจ ห้ามทำร้ายคนอื่น ก็หมดแล้ว